อะแฮมอะแฮมสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนใช้งานเว็บ Gib-Cheat กันนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปใช้งานกันนะครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆนะครับเติมเงินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆเติมเงินเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ไปที่หน้าเช่าโปรแกรมตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมาที่หน้านี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนใช้งานโปร PB กันนะครับผมก็จะเลือกเป็นโปร PB ละกันนะครับในวันนี้นะโอเคเราก็เลือกเช่าได้เลยนะครับผมแล้วก็กดตกลงด้านบนนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อเช่าเสร็จก็จะมาหน้านี้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะครับผมไปที่มุมซ้ายด้านบนนะครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคแล้วเราก็ไปที่ ดาวน์โหลดของเรานะครับเพราะว่าไฟล์ไม่ปลอดภัยนะครับผมอย่าลืมปิดแอนตี้ไวรัสด้วยนะครับผมก็กดเก็บไว้ กดไปฮะเก็บไว้ครับโอเค หลังจากที่เพื่อนๆโหลดมาเสร็จนะครับผมก็จะได้เป็นโฟลเดอร์แบบนี้นะครับผมก็ให้ทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ก็กดเข้าไปนะครับผมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ให้ทำการกดดับเบิลคลิกนะครับผมเข้าไปนะครับผม แล้วรอมันสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับผมให้เพื่อนๆทำการใส่ user ของเพื่อนๆนะครับผมกับรหัสผ่านของเพื่อนๆให้เรียบร้อยนะครับผมและทำการกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผม ครับเพื่อนๆก็ให้ทำการเลือก ใช้โปรแกรมที่เพื่อนๆเช่ามาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ใช้ PB นะครับผม ก็ทำการเปิดเกม PB ขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมกดเข้าเกมนี้ก่อนนะครับผมก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้ทำการกดตกลงก่อนนะโอเคก็กดตกลงให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับเราก็ใส่รหัส เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ รอนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆเราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆหน้าตาโปรก็จะหน้าตาจิ้มลิ้มประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะมีโปรมองทะลุโปรล็อกเป้าแล้วก็โปรอื่นๆนะครับอีกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้เพื่อนๆดูสักตาหนึ่งละกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับเพื่อนๆเราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดโปรแกรมที่เราจะเล่นกันนะครับผม ก็ผมจะเลือกประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ฟังก์ชันล็อกเป้านะครับผมจะล็อกไว้ที่ตัวนะครับแล้วก็กดปุ่มชิปซ้ายนะครับในการล็อกนะครับผม ก็ปรับรัศมีนะครับผมอันนี้ปรับรัศมีนะก็จะเปิดประมาณนี้ละกันครับเพื่อนๆไปเรา ไล่ยิงกันดีกว่านะฮะมันอยู่ด้านบนหัวเรานะฮะกี่ตัววะเนี่ย โอ้หลายตัวอยู่นะ ยิงไงวะโอ้ยเฮ้ย มันยิงอยู่ไหนวะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่นะฮะ มาฮะเอาตรงนี้เลยฮะเห็นละ ล็อกรัศมีเป้าหมาย นี่เนี่ย อุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย โอ้โหเฮ้ยแบบนี้เราต้องเปิดหัวแล้วจังหวะนี้มันไม่ตายว่ะ นี่แม่งเราเปิดหัวแม่งเลยนะฮะ นี่ มันอยู่ตรงข้ามเราฮะ โอ้โห ไม่โดน โอ้โห ตึงเกินเอาใหม่เอาใหม่ผมอ่อนให้ไงจริงๆอ่ะผมอ่อนให้ ตาแรกตาแรก โอ้โหหลบก่อนหลบก่อนฮะจังหวะนี้อุ้ยมันอยู่กับเราสองตัว นี่หัวแตกหนึ่งนี่ไง อ้าวเกมจบซะแล้วนะฮะ มาครับเพื่อนเราต่อเกม2กันดีกว่านะครับผมเมื่อกี้จบไวไปนิดนึงนะ เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ นี่ เอาไปอีก เฮ้ยมันโดดมามันโดดมาเฮ้ย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยครับผมเป็นไงตึงปะตึงปะ หัวแตกไหมหัวแตก โอ้ยไปล็อกอีกตัวเฉย เราปรับรัศมีลงนิดนึงแล้วกันนะผมว่ามันนั้นเกินไป มันไปล็อกตัวอื่นเนี่ยฮะ <laughs> โอเค ไปไป ไหนวะอยู่ไหนวะ หนึ่งหัวครับผม อุ้ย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 โอ้ โดนระเบิดตายโอ้สมเพช อะไรครับเนี่ยโอ้เกินไปละ มามามา เจอละยิงฮะอุ้ยอุ้ยโดนล้านฮะ ตายครับหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวฮะ โอ้โห ตึงว่ะไอ้นี่แม่งตึงว่ะ ไม่ได้เล่นนานแล้วฮะไม่ได้เล่นนานแล้ว ฝีมือเราตอกด่อยมากเลยนะ <laughs> นี่ไงเอาไปหนึ่งหัว สองหัวไป เฮ้ยระเบิดเนี่ยกูตายระเบิดอีกแล้วโอ้ จบแล้ว นะฮะเราไม่ยอมแบบนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย ใครมันปาระเบิดใส่กูเนี่ยฮะ หนึ่งหัวไป โอ้โห ตึงไหวนี่ตึง ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับเพื่อนๆมาเล่นให้ดูขำๆนะครับผมก็ฝากเว็บ Gib-Cheat ไว้ด้วยนะครับผมมีโปรแกรมให้เลือกใช้มากมายเลยนะครับผมในอนาคตก็มีให้เช่าแน่นอนนะครับผม เกมต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับผมปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมถ้าไม่เล่นง่าวนะ <laughs> โอเคครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า